สวัสดีค่ะ อุ๊แบดมินตันฟันทุกเทคนิค broadcast ดีๆที่มารับใช้เพื่อนๆที่รักการตีแบดทุกคนเลยนะคะ อาจจะได้ยินเสียงรถบึ้นๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอุ๊จะพยายามพูดเสียงดังหน่อย จะได้กลบเสียงหน่อยนะ พอดีมามาเดินเล่นข้างนอกนิดนึงค่ะ แต่ว่านึกถึงเพื่อนๆคิดถึงก็เลยอยากจะบอกในเรื่องของความลับเลยในการตีลูกแบดแรง แต่ไม่ต้องใช้แรงนะเพื่อนๆ ฟังไม่ผิดค่ะ ตีลูกแบดแรงแต่ไม่ต้องใช้แรง ทีนี้เนี่ยอาจจะขัดใจเพื่อนๆสักหน่อยนะคะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ว่าเราอยากจะได้ลูกที่แรงใช่ไหมแน่นอนเราต้องใส่ทุกกำลังทุกร่างกายแล้วก็ไปปัง ทีนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับเป็นการต่อยมวยเนาะพอปุ๊บแล้วเบรกปังอย่างเงี้ยมันก็แรงถูกไหมแต่แบดอู้บอกก่อนค่ะแบดเนี่ยจะสวนทางกันเลยนะเพื่อนๆจำไว้นะความลับก็คือเพื่อนๆต้องรู้จักทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนๆเอาเอ็นไม้แบตกระทบกับตูดลูกแบตไม่ได้เป็นการเกร็งแขนโอเคไหมคะฟังไม่ผิดค่ะไม่ได้เป็นการเกร็งแขนเพราะการเกร็งแขนเนี่ยจะทำให้ลูกแบตเกร็งและไม่ไปแต่การที่เราปล่อยแขนชิวๆนั่นแหละค่ะคือความลับลูกแบตจะไปแรงและเร็วมากเลยค่ะโดยที่เราก็เลยงงว่าเอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะโอเคนะเข้าใจไหมคะเพื่อนๆทีนี้ไปต่อค่ะอ้าวอู้แล้วทำยังไงลูกแบตแรงแล้วจะปล่อยแขนเบาๆมาทำยังไงอ่ะโอเคไปต่อเลยเพื่อนๆจับลูกแบตมาลูกหนึ่งนะคะสังเกตเลยแล้วเอามือไปข้างหลังใช่ไหมคะแล้วก็ขว้างไปข้างหน้าสังเกตว่าข้อศอกของเราอะค่ะทุกครั้งที่เราทำเบาๆนะคะแล้วก็ปล่อยข้อศอกพร้อมกับตึงแขนไปข้างหน้าสุดข้อศอกจังหวะนั้นแหละค่ะเป็นจังหวะที่เราปล่อยลูกแบตไปข้างหน้าอันนั้นแหละคือเอ็นโดนตูดลูกแบตไงคะนั่นแปลว่าอะไรถ้าเพื่อนๆรู้อย่างนี้ปุ๊บนั่นแปลว่าก็สุดแขนไงคะหลังจากที่ข้อศอกของเราไปข้างหลังใช่ไหมจ๊ะแล้วก็ปล่อยแขนไปข้างหน้าเบาๆธรรมชาติเนี่ยก็คือส่งลูกไปข้างหน้าแล้วค่ะโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเข้าใจไหมคะเพื่อนๆจับลูกมาปุ๊บข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าเบาๆเหมือนกันทางซ้ายก็เหมือนกันจับลูกมาปุ๊บข้างหลังข้างหน้าเบาๆไม่ว่าจะเป็นการจับแบบใช้นิ้วชี้ forehand หรือใช้นิ้วโป้ง backhand ก็ตามในการเหวี่ยงแขนเนี่ยก็จะใช้ข้อศอกของเรานี่แหละค่ะหมุนเริ่มจากมือไปข้างหลังใช่ไหมคะแล้วก็ปล่อยมือมาข้างหน้าค่ะสบายๆเลยทีนี้ไปต่อ ไม้แบต เขาผลิตเอ็นมา โดยที่ตรงกลางของเอ็นไม้แบตนี่แหละคือจุดรวมพลังงาน ไปต่อ ตูดลูกแบตที่เขาผลิตมาตีใส่ตูดลูกแบตเดี๋ยวนี้เพราะมันคือจุดที่ทำให้ลูกแบตไป ไปต่อสมมติ เพื่อนๆเห็นลูกแบตที่สูงใช่ไหมคะ เพื่อนๆให้ตูดของลูกแบตค่อยๆตกลงมาอย่าตกเก้าสิบองศานะคะตกลงมาข้างหน้าตัวเราประมาณสี่สิบห้าองศาและพอดีกับตอนที่เราจับไม้แล้วยืดแขนตึง แล้วก็ปล่อยแขนชิลจังหวะที่ยืดแขนตึงนั่นแหละค่ะเอาเอ็นของไม้แบตนะโดนกลางตูดลูกแบตเลยทั้งแบ็คและก็โฟนะคะเพื่อนๆโอเคไหมอีกรอบนะคะ จับไม้โฟร์แฮนด์ลูกแบตสูงยังไม่ตีรอลูกแบตตกลงมาสี่สิบห้าข้างหน้ายืดแขนตึงแล้วปล่อยชิลกระแทกปั้ง ไปเลยแบ็คแฮนด์ก็เหมือนกันจับแบ็คแฮนด์ไปข้างหลังยืดแขนตึงปล่อยแขนชิลกระทบกลางเอ็นไม้แบตค่ะ แค่นี้เองโอเคไหมคะลองไปทำดูนะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นนะคะไปเก่งแบดกันทุกคนเลยคิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะบ๊ายบาย